สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ You Need to Know เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำสัปดาห์พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทย ก็มาอัปเดตนะครับช่วงต้นสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะสดใสนะครับตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับตัวขึ้นพร้อมๆกันนะครับผมก็มีหลากหลายเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นก็นำมาโดยในฝั่งของสหรัฐนะครับโดยเฉพาะหุ้นในฝั่งของกลุ่มเทคโนโลยีนะครับซึ่งถ้าหลายๆท่านนะครับทั้งคนไทยเองคนเอเชียคนจีนหรือว่าคนสหรัฐเนี่ยนะครับเป็นแฟนคลับทางด้านเทคโนโลยีนะครับหรือว่าตัวของพวก เอ ไอ เป็นคนที่ใช้อะไรพวกนี้ก็น่าจะได้ข่าวดีทั้งคู่นะฝั่งของสหรัฐนะครับหรือคนไทยเองนะก็จะได้ข่าวดีกับในฝั่งของ Google นะครับซึ่งก็ประกาศนะครับผมอัปเดตนะครับตัวของ เอ ไอ ที่ชื่อ Gemini นะฮะก็เพิ่มมานะฮะหลังจากที่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับ ChatGPT ก็อัปเดตของตัวเองออกมา คู่แข่งอีกคนนะครับก็อัปเดตอีกมานะครับแล้วก็มีล่าสุดก็ Gemini ก็เอาด้วยนะครับขณะที่ในฝั่งของพี่จีนเองก็ตัว Alibaba ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ก็ออกมาอัปเดตนะครับในฝั่งของโมเดล เอ ไอ ของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นเทคโนโลยีนะครับในในหลายๆประเทศนะครับทั่วโลกก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนอกจากนั้นครับก็จะมีข่าวดีในแง่ของหนึ่งตัวเลขเศรษฐกิจครับของฝั่งสหรัฐที่ก็ยังคงออกมาในลักษณะที่เป็นแย่กำลังพอดีนะครับก็คือแย่ในแบบที่พอจะให้เฟดลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งดีกับเศรษฐกิจดีกับตลาดหุ้นดีกับตราสารหนี้แต่ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่จะ recession นะครับขณะที่นะครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นนะครับใน ฝั่งของญี่ปุ่นนะครับกับจีนที่ยังคงทะเลาะกันอยู่นะฮะก็เดี๋ยววันนี้คงมาเล่านะครับในตรงรายละเอียดให้ฟังกันนะครับอ่ะก็มาดูนะครับในตัวเลขเศรษฐกิจก่อนนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวของฝั่งของสหรัฐครับที่ประกาศออกมาก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขย้อนหลังนะของเดือนกันยายน นะฮะที่ดีเลย์ไปเพราะว่าสหรัฐเนี่ยมีตัวของ government shutdown นะครับก็มาประกาศอัดๆรัวๆกันนะครับปรากฏว่าก็ออกมาในทิศทางที่อย่างที่เล่าครับว่ามันเป็นทิศทางที่แย่กำลังพอดีนะครับที่มันก็ทำให้มุมมองของนักลงทุนครับต่อการโอกาสในการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งครับซึ่งมันก็ดีครับดอกเบี้ยลงแต่เศรษฐกิจไม่ถดถอยนะฮะก็เป็นภาพที่นักลงทุนอยากจะตามนะครับอย่างไรก็ดีก็คือตอนแรกเนี่ยนะฮะที่ทางทางหน่วยงานต่างๆเขาประกาศเอาไว้นี่คือไอ้ตัวเลขอันนี้มันจะประกาศของเดือนกันยายนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อตัวเลขของเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนก็จะเป็นตัวที่ค้างอยู่นะครับปรากฏว่าทางหน่วยงานพวกกรมสถิติต่างๆของสหรัฐเขาก็บอกว่าโอเคในช่วงที่ผ่านมามันเป็น government shutdown เพราะฉะนั้นแล้วไอ้เดือนกันยาเนี่ยตัวเลขมันมันรวมไว้ก่อนแล้ว เพียงแต่มัน shutdown ก่อนที่จะประกาศ เพราะนั้นมันประกาศได้ แต่เดือนตุลาของพฤศจิกายนเนี่ยนะครับมันอาจจะยากนิดนึงเพราะมันคล่อมเดือนเดือนเดือนช่วงของ shutdown เพราะนั้นเขาเลยขอว่าจะไปประกาศรวบยอดทั้งตุลาคมและพฤศจิกายนทีเดียวในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะคือตอนแรกภาพมันเป็นแบบนี้ครับนักลงทุนก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะถ้าเดือนกันยายนออกมา มันมันแล้วแล้วแล้วที่เหลือล่ะจะทำยังไงดี เพราะว่ามันจะถูกรวบยอดไปหลังตัวของเฟด นะที่จะประชุมในเดือนธันวาคม เพราะนั้นเฟดก็จะมีแค่ตัวเลขเดือนกันยา แล้วเฟดเขาจะโอเคไหมนะครับปรากฏว่ามันมีตัวช่วยออกมาอีกตัวหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มันจะเป็นตัวที่เราเรียกกันว่า Beige Book นะครับก็ถ้าตัว Beige Book ครับให้ดูครับ Beige Book เนี่ยนะครับมันคืออะไรครับ มันคือตัวของรายงานนะครับที่ทางเฟดนะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐสาขาต่างๆ ที่เขาจะมีสาขาย่อยๆ อยู่ตามภูมิภาคเนี่ยนะครับเขาจะส่งข้อมูลเข้ามาแล้วมาทำเป็นรวมเล่มรายงานกิจกรรมทางเศรษฐกิจในแต่ละเดือนนะครับซึ่งไอเนี้ยไม่ได้ถูก government shutdown ครับเพราะว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเป็นหน่วยงานที่ถูกยกเว้น ห้าม shutdown เพราะว่ามันเป็นหน่วยงานสำคัญนะครับก็มันมี Beige Book ตัวนี้ออกมาครับซึ่งมันจะเป็นรายงานที่มันไปทำ survey เศรษฐกิจระหว่างช่วงเดือนตุลาคมนะครับจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน มันก็เลยต่อเนื่องกันพอดีครับว่าเรามีตัวเลขเศรษฐกิจเดือนกันยาที่ประกาศมา ตุลาพฤศจิไม่ประกาศไปประกาศปลายธันวาแต่มี Beige Book ตัวเนี้ยให้มาดูอีกที ปรากฏว่าตัว Beige Book ตัวนี้มันออกมาค่อนข้างจะเข้าธีมครับ ก็คือ ทางสาขาเฟดต่างๆ ที่เขาไป survey มาเนี่ยเขาก็ได้ความมาว่าเรื่องของการจ้างงานชะลอตัวลงแต่เล็กน้อยนะครับแรงกดดันจากเงินเฟ้อไม่เท่าไหร่ทรงตัว แล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็ทรงๆนะนะครับก็ออกมาในภาพที่ยังเข้าธีมแย่กำลังดีนะครับซึ่งก็เลยทำให้ตลาดบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันที่เหลือมันไม่มีอะไรแล้วนี่นะครับเฟดไม่มีอะไรให้ดูแล้ว ก็ได้จะดูเดือนกันยาดู Beige Book ก็จบและตัดสินใจได้ ก็ทำให้โอกาสในเรื่องของการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมก็ยังคงอยู่ครับผมตลาดก็ยังพอจะมองว่าก็ยังมีโอกาสหน้าที่ธันวาคมอาจจะได้ลดดอกเบี้ยนะครับผมก็เป็นภาพที่ทำให้ตลาด happy มานะครับอีกหนึ่งเรื่องใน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 เรื่องของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆครับก็จะมีอย่างของไทยเราก็มีพวกส่งออกผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับผมซึ่งก็ออกมาในลักษณะที่ค่อนข้างจะทรงๆครับก็แย่กว่าคาดส่งออกแย่กว่าคาดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ผลผลิตภาคอุตสาหกรรม แย่น้อยกว่าคาดเล็กน้อยนะครับผมก็เป็นภาพที่ออกมาทรงๆนะครับมีอะไรอีกบ้างก็หลักๆก็จะมี จี ดี พี ครับในฝั่งของ หลายๆประเทศ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นรอบสองนะอย่างไต้หวันพวกนี้นะครับ เกาหลีนะครับหรือว่ายุโรปพวกนี้มันจะเป็น จี ดี พี รอบที่สองแต่คนที่ประกาศรอบแรกคือตัวของอินเดียนะครับเพราะอินเดียเนี่ยเขาไตรมาสเขานับไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขามันก็เลยทำให้การประกาศเนี่ยมันจะจะคล่อมกับชาวบ้านเขาหน่อยอินเดียเนี่ยประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสองของเขานะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะมันก็เทียบเท่าไตรมาสสามของประเทศอื่นนี่แหละนะครับผมก็ออกมาเติบโตมากกว่าที่คาดครับออกมาที่ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ตลาดคาดไว้แค่ เจ็ดจุดสาม เท่านั้นเองก็น่าสนใจครับว่า ช่วงนี้ตลาดหุ้นอินเดียมันอาจจะไม่ได้ปรับตัวขึ้นเนื่องจากคนไปกังวลว่าคุณโมดีกับทรัมป์มันยังดีลการค้ากันไม่ได้แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าใครตาม Eastspring เราเรามีข้อมูลให้ดูเรื่อยๆครับว่า sentiment ในประเทศดูดีมากครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเลขเศรษฐกิจนะครับหรือ ไอ พี โอ แล้วก็บวกอะไรพวกนี้นะครับผมพวกงบกำไรบริษัทจดทะเบียนพวกนี้ก็แข็งแรงต่อเนื่องนะครับมันติดอย่างเดียวครับก็คือไอ้สหรัฐเนี่ยไม่ไม่ยอมบรรลุดีลการค้าสักทีนะครับถ้าเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวครับที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องซื้อวันนี้แล้วบวกพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆสามารถสะสมได้นะนะครับในฝั่งของหุ้นอินเดียก็อาจจะออก sideway หน่อยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ อ่ะนะครับก็มาดูตัวข่าวเรื่องเทคโนโลยีกันนะครับผมก็มาช้าแต่มาแรงมากครับผมก็จะเป็นตัวของ Google ครับที่เปิดตัว เอ ไอ ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Gemini สามจุดศูนย์ นะครับก็ได้รับความวิจารณ์นะครับในเชิงบวกอย่างล้นหลามเลยทั้งจากตัวของลูกค้านักวิเคราะห์นักวิจารณ์พวกนี้นะครับรวมถึงถ้าไปดูในตารางทางด้านขวาครับก็จะเห็นได้ว่าที่เขาไปทำพวกแบบทดสอบต่างๆที่ เอ ไอ เขาชอบทำกันนะฮะทดสอบทำคำนวณตัวเลขทดสอบตอบแบบคำถามตอบอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ให้คะแนนออกมาปรากฏว่ามาวินเลยฮะคะแนนสูงสุดนะครับในเกือบทุกๆแบบทดสอบที่ เอ ไอ เขาทำกันนะครับผมก็ชนะทั้งตัวเองในรุ่นเก่านะครับแล้วก็ชนะคู่แข่งอีกสองคนครับที่เพิ่งออกโมเดลล่าสุดมาอันนึงก็จะเป็นตัว Cruise Sonnet นะครับผมซึ่งเป็นไอตัวบริษัท เอ ไอ น้องใหม่อันนึงที่ Microsoft เขาก็แอบเข้าไปลงทุนเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว ChatGPT ห้าจุดหนึ่ง ตัวล่าสุดชนะหมดเกลี้ยงนะครับก็เลยน่าสนใจมากครับก็ทำให้ ราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับยังไม่นับนะที่มีข่าวเรื่องของที่ทาง Berkshire Hathaway เนาะที่มีรายงานว่าขอซื้อนะซื้อซื้อหุ้น Google นะฮะไอ้เทคตัวอื่นไม่เห็นจะซื้อเลย Nvidia ขึ้นดีมากเลยไม่ซื้อแต่ซื้อ Google นะครับผมก็เป็นปัจจัยที่สมทบกันเข้ามาแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยตัวของราคาหุ้น Google เนี่ยก็ขึ้นนะครับแล้วก็พานะครับในฝั่งหุ้นเทคโนโลยีปรับตัวขึ้นยกเว้น Nvidia ครับที่อาจจะรู้สึกว่าเหมือนโดนแย่งตลาดไปก็ก็เป็นตัวเดียวในกลุ่มเทคที่ไม่ได้ปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับ Google ถ้า Google พัฒนาได้ดีขยายตลาดได้ดีครับมันก็จะได้ประโยชน์ทั้งอุตสาหกรรมแหละยกเว้นคู่แข่งโดยตรงอย่างเช่นแบบพวกเอ่อ Nvidia นะครับพวกเอ่อ OpenAI นะที่อาจจะไม่ได้จดทะเบียนตลาดหุ้นพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ย่อตัวลงมานะครับนอกจากนั้นครับ Google เขาก็ประกาศในเขามีการรายงานผลประกอบการครับก็รายได้โตดีมากนะครับแล้วก็เขาจะมีรายงานในฝั่งของเรื่องการขายชิปครับปรากฏว่าไม่มีอันหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือตัว Google เนี่ยเขาเอาชิปนะฮะ ตัวที่เรียกว่า ที พี ยู นะครับ ที พี ยู เนี่ยนะย่อมาจาก Tensor Processing Unit นะครับซึ่งมันก็คือตัว ซี พี ยู นี่แหละเป็นตัวหน่วยประมวลผลที่ใช้สำหรับทำ Google เขาใช้เองสมัยก่อนเขาใช้เองใน Data Center ของเขานะเพื่อช่วยให้เวลาที่ Search Google แล้วมันเร็วขึ้นนะครับปรากฏว่าเขาก็เอามาปรับแปลงบิดนิดนึงแล้วเอาไปขายนะครับผมซึ่งมันกลายเป็นว่าประสิทธิภาพในการที่เอาไปทำ Data Center เนี่ยนะครับหนึ่งคือมันตรงตัวครับเพราะ Google ก็ใช้ใน Data Center อยู่แล้วนะครับสองก็คือมันประมวลผลในลักษณะบางอย่างได้ดีกว่านะครับผมคือปัจจุบันเนี่ยยอดฮิตมันจะเป็นตัว จี พี ยู จี พี ยู คือ Graphic Processing Unit ก็คือ ซี พี ยู ที่ใช้ในการ์ดจอ NVIDIA เอา จี พี ยู มาแล้วบิดแล้วเอาไปขายไปทำ Data Center ซึ่งประสิทธิภาพดีไหมดีครับแต่ว่ามันจะเป็นปัญหาเรื่องหนึ่งกินไฟเยอะนะครับผมแล้วก็สองก็คือราคาแพงเพราะว่ามันไปเอาชิปเหมือนเอาชิปง่ายๆกันมันเอา แท้เอาชิปเอาการ์ดจอฮะแต่ว่ามาใช้ในการทำแบบ Data Center มาประมวลผล เอ ไอ มันไม่ได้เฉพาะด้านแต่มันใช้ได้ นะฮะมันก็เลยประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเรื่องต้นทุนนะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรแหละความสามารถมีแต่ว่ามันเปลืองไฟเอาเอาพูดถึงง่ายๆเพราะฉะนั้นการที่ Google เอาตัว ที พี ยู เนี้ยมาขายครับมันก็เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมใหม่เพราะว่าหนึ่งคือไอ้ ที พี ยู ของ Google เนี่ยนะครับมันเป็นเทคโนโลยีเมื่อสิบปีแล้วมันแต่มันดันมาใช้ใน ถ้าเกิดปรับดีๆแล้วเนี่ยนะครับหรือใช้ให้มันตรงกับ Data Center เฉพาะจุดเนี่ยนะครับมันก็ work นะครับไม่ต่างการที่เอาไป NVIDIA เนี่ยเอาชิป NVIDIA มาใช้เพราะนั้นเนี่ยนะครับหนึ่งคือมันดีกับ Google เองเอาชิปของเก่าตัวเองเนี่ยมาปรับนิดนึงแล้วขายแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันดีมัน work สำหรับลูกค้าสองก็คือมันปฏิวัติอุตสาหกรรมครับแทนที่ทุกคนจะต้องแบบเฮ้ยคุณจะทำ เอ ไอ ทำ Data Center ต้องไปซื้อชิป NVIDIA มาจริงก็ซื้อใครก็ได้ครับก็ไปซื้อพวกที่มันเป็น ที พี ยู คล้ายๆโมเดล Google ของผู้แข่งก็ทำกันมานะครับเพราะนั้นถามว่าประโยชน์โดยรวมเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ค่อยดีกับ NVIDIA ครับคือแทนที่จะ Monopoly ขายได้คนเดียวนะครับมันก็กลายเป็นมันกระจายเค้กออกไปมันทำให้จริงโดยรวมนะฮะ Eastspring เรามองว่ามันดีกับทั้งอุตสาหกรรมหุ้น tech อาจจะไม่ดีกับ NVIDIA คนเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าทุกคนก็จะมาทำแบบนี้ทุกคนก็จะซื้อของที่มันถูกลงอุตสาหกรรมมันก็จะมีตัวของกำไรเนี่ยนะครับมากขึ้นในเรื่องในเรื่องของอุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ นะครับเพราะนั้นแล้วจริงๆก็เป็นประเด็นที่เรามองบวกนะครับกับกลุ่มของเทคโนโลยีโดยรวมให้มันมีการแข่งขันเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ทำให้โดยรวมๆเนี่ยนะครับถ้าเราถือในกองทุนที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเสียประโยชน์นะครับแต่ก็อาจจะดูครับบางกองทุนที่มี NVIDIA เยอะหน่อยนะครับสำหรับในพอร์ตก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูงขึ้นแต่ถ้าเป็นพวกกองทุนที่ เป็นพวกหุ้นสหรัฐหุ้น NASDAQ นะครับหรือกองทุนหุ้นเทคโนโลยีนะอย่าง Eastspring เราก็มีตัว G-Tech ที่เป็น Global Tech พวกนี้นะครับมันก็มีกระจายการลงทุนออกไปในกลุ่มเทคโนโลยีที่มันกว้างกว่าแบบนี้โอเคนะครับน่าจะได้ประโยชน์โดยรวมๆกับอุตสาหกรรมนะครับนี่ก็จะเป็นข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา ข่าวสุดท้ายนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังนะฮะในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของ Healthcare ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมา Healthcare เนี่ยปรับตัวขึ้นดีมากนะฮะหลังจากที่มีรายงานว่าตัวของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะครับเขาเริ่มที่จะ มีแนวโน้มนะฮะจะไปต่ออายุอุดหนุนในโครงการโอบามาแคร์นะออกไปก่อนสองปีนะฮะแล้วค่อยว่ากันเพราะว่ามันกำลังจะสิ้นสุดนะครับในในในตัวของเงินอุดหนุนนะครับก็เล่าให้ฟังงี้ครับว่าไอ้ตัวโอบามาแคร์ที่เรารู้ที่ที่ที่เราพูดพูดกันเนี่ยนะครับจริงๆตัวกฎหมายเนี่ยมันมันมีการเปลี่ยนแปลงนะมันเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยมันชื่อ เอ ซี เอ Affordable Care Act นะครับแล้วก็มีกฎหมายตัวลูกตามมานะฮะก็พวกนี้มันก็จะเป็นตัวตัวตัวเรือธงของฝั่งพรรคเดโมแครตซึ่งทรัมป์ก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้ามันเดี๋ยวมันไม่ได้หน้าเขาไงเขาก็ไม่ค่อยชอบแต่จริงๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นที่นิยมมากๆครับเพราะว่าไอ้ตัว ที่เราเรียกว่าโอบามาแคร์เนี่ยนะครับมันก็เป็นกฎหมายที่นะถ้าพูดง่ายๆนะครับมันเหมือนของการเคลียร์ระบบการทำประกันใหม่นะครับในประเทศโดยที่มันมีเงื่อนไขครับว่าโอบามาเนี่ยนะครับบังคับให้ประชาชนทุกคนเนี่ยซื้อประกันสุขภาพแต่เอาระบบเข้ามาช่วยเอาการลดหย่อนภาษีเข้ามาช่วยแล้วทำให้โดยรวมเนี่ยมันมันมันถูกลงเบี้ยประกันมันถูกลงมันก็กลายเป็นว่าจากเดิมคนอเมริกันบางกลุ่มเช่นกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางรายได้ต่ำเขาไม่สามารถซื้อประกันสุขภาพได้เพราะเบี้ยประกันสุขภาพเขาแพงมากครับเมื่อเทียบกับรายได้เขาที่อาจจะเยอะนะแต่มันก็แพงอยู่ดีนะฮะคนไทยเรายังซื้อประกันสุขภาพได้ได้ได้ง่ายกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ซื้อ นะครับแต่โอบามาบอกเฮ้ยไม่ได้เขาอยากให้คนเขาคนของเขาเนี่ยมันมันซื้อประกันนะทุกคนมีประกันนะทุกคนก็ใช้ไม่งั้นคนก็ป่วยกันเยอะแล้วก็สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปหนักพวกไอ้มันจะมีพวกโครงการบัตรทองอะไรของเขาพวกนั้นนะฮะซึ่งเขาก็ไม่อยากเขาอยากให้ทุกคนน่ะช่วยกันรับผิดชอบเพราะว่ายิ่งคนไม่ซื้อประกันเบี้ยประกันมันก็จะยิ่งแพงแล้วไอ้คนที่จ่ายไหวมันก็จะมันวันนึงมันจะจ่ายไม่ไหวก็เลยเข้าโครงการนี้ออกมาทุกคนต้องบังคับครับทุกคนในชาติเขาจะต้องซื้อประกันสุขภาพยกเว้นคนที่แบบยากจนมากๆเนี่ยจะใช้ตัวบัตรทองของบ้านเขามันเรียก Medicare นะครับก็คนที่เป็นรายได้ตั้งแต่ต่ำขึ้นไปทุกคนต้องซื้อบังคับนะครับโดยที่ก็ทำระบบเข้ามาให้ให้ทุกโปร่งใสมากขึ้นมาเลือกว่าช้อปปิ้งกันได้ไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเราจะซื้อประกันสุขภาพลูกค้าต้องไปเปรียบเทียบแต่ละเจ้าเองแต่ของสหรัฐเขาบอกงั้นเขาทำระบบกลาง ทุกคนต้องเอามาใส่ในระบบนี้แล้วมาเปรียบเทียบมันจะได้ดูได้ว่าเอาทำให้มันเป็น standard เดียวกันดูได้มันจะได้เหมือนเหมือนกันไม่ต้องไปเข้าแต่ละไม่โหกว่าจะได้ประกันสุขภาพบ้านเราทีเนาะต้องช็อปต้องไปถามตัวแทนตัวแทนต้องทำรายงานมาให้นะฮะก็ทำอย่างนี้สองเจ้าเราก็เหนื่อยแล้วนะของสหรัฐบอกทำ marketplace ทีเดียวทำปั๊บพอทุกคนซื้อปั๊บแล้วให้ benefit เรื่องของการลดเครดิตภาษีนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับประเด็นก็คือมันจะมีตัวของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง ที่มันเป็นตัวกฎหมายลูกครับที่เหมือน กฎหมายตั้งอ่ะคือที่นั้นเล่าไปเมื่อกี้แล้วมันมีกฎหมายลูกมาที่เป็นตัวเหมือนกับเพิ่มสิทธิ์นะคือให้เครดิตภาษีเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็ ขยายในแง่ของครอบคลุมคนมีรายได้สูงก็ให้ลดหย่อนภาษีได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จำกัดคือคือตัวตัวที่มันเป็นกฎหมายแม่เนี่ยมันให้เฉพาะคนที่กลางต่ำถึงกลาง กฎหมายลูกเนี่ยมัน benefit ดีขึ้นแล้วให้คนรายได้สูงด้วย นะครับประเด็นคือไอ้ตัวนี้นะฮะตัวกฎหมายลูกเนี่ยมันจะครบกำหนด นะฮะในวันในสิ้นปีสองพันยี่สิบห้าแล้วตอนนี้ในสภาสหรัฐยังดีลกันไม่ได้ครับว่าจะต่ออายุไปหรือว่าจะขยับเงื่อนไขอะไรยังไงนะฮะแต่ประเด็นคือทรัมป์บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับซึ่งปัญหามันคือถ้าไม่เอา จนมันหมดเนี่ย นะครับให้ดูตารางทางด้านขวาครับนี่คือตัวของเบี้ยนะครับ สุขภาพที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นถ้าทรัมป์บอกไม่เอาอะไรเลยนะแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับจากเดิมนะครับตัวของเอ่อคนจนนะครับในฝั่งของสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็ปกติเขาจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของ เอฟ พี แอล ก็คือ เอฟ พี แอล ของสหรัฐเนี่ยเขาจะมีเส้นเส้นหนึ่งเราเรียก เอฟ พี แอล เอฟ พี แอล คือถ้าคนรายได้เท่านี้แปลว่า นี่คือเส้นแบ่งของคนที่รายได้พอกินกับไม่พอกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอฟ พี แอล สมมติ เอฟ พี แอล เขาบอกมาโอเคคนมีเงินเดือน หมื่นหนึ่ง เอฟ พี แอล คือหมื่นหนึ่งสมมตินะเป็นบาทแล้วกัน เอฟ พี แอล หมื่นหนึ่ง อ่าใครมีรายได้ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งแปลว่าไม่ค่อยมีพอกิน ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น ก็คือ หมื่นหนึ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นหนึ่ง ก็คือ สองหมื่น อ่าก็จะให้เป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของ เอฟ พี แอล นะครับที่เป็นเงินเหมือนกับเอ่อเงินรายได้หรือเงินเดือนที่คิดว่ามันพอกินอ่าประมาณนั้นนะครับจะเห็นได้ว่านะครับคนที่เป็นรายได้น้อยๆนะครับก็จะจ่ายน้อยถูกไหมเบี้ยด้วยด้วยเงื่อนไขเดิมที่รัฐบาลเขาช่วยเยอะนะเขาก็จะจ่ายถ้าเป็นคนรายได้ต่ำๆเลยเขาไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รัฐบาลจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพให้หมดเลยอยู่เลือกอย่างเดียวถ้าเป็นคนที่เงินเดือน สองหมื่น นะเทียบกับเมื่อกี้นะ เอฟ พี แอล หนึ่งหมื่น เนาะคนเงินเดือน สองหมื่น นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายเบี้ยประกัน สองเปอร์เซ็นต์ นะ สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คนสามร้อยก็จ่ายหกคนสี่ร้อยก็จ่าย แปดจุดห้า มันจะเด้งขึ้นไปครับคนที่จน จะไม่ได้ฟรีเบี้ยประกันแล้วเขาจะต้องจ่ายเบี้ยประกันจากศูนย์เนี่ยมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับแล้วก็โหถ้าเป็นคน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟ พี แอล เนาะนึกถึงคนเดือนสองคนเงินเดือน สองหมื่น ต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มจาก สองเปอร์เซ็นต์ เดิมขึ้นมาเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คิดง่ายๆก็คือปีที่แล้วจ่ายให้หลายปีนี้จ่ายเพิ่มขึ้นสามเท่า นะครับคนเงินเดือน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขยับขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะนี่คือปัญหาครับว่าถ้าทรัมป์ปล่อยฟรีปล่อยเบอร์เนี่ยนะครับคนเบี้ยประกันมันจะเด้งพอเบี้ยประกันมันจะเด้งปั๊บคนก็เลิกทำประกัน บริษัทประกันก็แย่ลงคนเลิกทำประกันคนก็ไปหาหมอน้อยลง healthcare ก็ไม่ค่อยจะดี ถูกไหมฮะแล้วถ้าคนจ่ายทำประกันน้อยลงเบี้ยประกันน้อยลงปั๊บเดี๋ยวเบี้ยประกันมันก็แพงแพงก็ไอคนที่มันเคยทำได้ก็จ่ายไม่ได้มันก็ทุกอย่างมันจะเป็นโดมิโนล้มกันไปหมดเลยแล้วมันจะไม่ดีทั้งในส่วนของบริษัทประกันไม่ดีทั้งในตัวของ healthcare นะครับเพราะนั้นพอมันมีข่าวมาว่าทรัมป์บอกว่าใกล้จะยอมแล้วใกล้จะยอมแล้วนะครับก็เลยเป็นภาพที่นะครับน่าสนใจว่านะถ้ามันดีลกันได้ขึ้นมา นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบยืดไปสองปีไปก่อนระหว่างคุยหรือว่าอาจจะยืดไปหกเดือนใดๆก็แล้วแต่เราคุยกันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นภาพที่ดีกับทั้งกลุ่มประกันแล้วก็กลุ่มของ Healthcare โดยเฉพาะจริงๆอ่ะ Healthcare จะดีสุดเพราะว่าคนมีประกันสุขภาพคนก็ป่วยก็เข้าโรงพยาบาลได้ถูกไหมฮะแต่บริษัทประกันมันอาจจะดีน้อยเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการแข่งขันแล้วก็โดนกดเบี้ยด้วยนะครับแต่ Healthcare เนี่ยดีแน่นอนนะครับสุดท้ายให้ดูหน้านี้ครับหน้านี้คือจำนวนคนที่ ใช้โอบามาแคร์ชื่อมันโอบามาแคร์ที่มันเป็นเดโมแครตแต่จริงๆอ่ะคนรีพับลิกันใช้เยอะกว่าเพราะนั้นถ้าทรัมป์ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมตายแน่เสียงเขาแย่แน่นอนนะครับเพราะนั้นก็เลยนำมาสู่ตัวของกองทุนที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้ครับผมก็สัปดาห์นี้ครับหนึ่ง Healthcare ครับเราคิดว่าดีลเนี่ยข่าวข่าวลือเนี่ยน่าจะเป็นข่าวใกล้จริงครับน่าจะมีดีลตัวขยายโอบามาแคร์ออกมาซึ่งก็จะดีกับ Healthcare ในระยะยาวนะครับ G-Tech ครับ Global Tech ครับก็แนะนำครับกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีมีการแข่งขันที่มันเพิ่มมากขึ้นในระดับที่กำลังดีแล้วมันทำให้ตัวของค่าใช้จ่ายโดยรวมเนี่ยมันลดลงกลุ่มเทคโนโลยีนะครับก็เราเชียร์ไปทาง global technology เนาะนะฮะกระจายการลงทุนไปในฝั่งของเอเชียด้วยนะครับแล้วก็ในสหรัฐก็จะได้กระจายกระจาย รวมๆทั้งอุตสาหกรรมด้วยสุดท้ายเราสุดท้ายเราแนะนำในฝั่งของอินโดนีเซียนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงครับแต่ว่าหุ้นอินโดนีเซียก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะดีครับก็ได้รับแรงสนับสนุนทั้งจากเรื่องของสหรัฐด้วยนะสหรัฐลดดอกเบี้ยนะครับค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนลงนะครับก็เงินไหลออกเข้าในฝั่งของเอเชียก็ได้ประโยชน์ภาพรวมส่วนภายในประเทศครับ เอ็ม เอส ไอ เพิ่งปรับน้ำหนักตัวของอินโดนีเซียเพิ่มในดัชนีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วมันจะไปล้อกับในตัวของนโยบายการเงินธนาคารกลางอินโดนะครับที่นะครับเพิ่งประกาศว่าเขาจะผ่อนคลายนโยบายการเงินก็จะเป็นจิปาถะนะครับหลายๆอย่างที่มันรวมๆกันที่ทำให้ตรงอินโดนีเซียเนี่ยครับยังมีความน่าสนใจอยู่ก็จะเป็นสามกองทุนที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับผมก็สำหรับ น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับ You Need to Know ประจำสัปดาห์นี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ